สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับบรรยากาศ ลานหน้าเจดีย์นะครับบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิหรือว่า วัดบ้านหมอลำนี่แหละครับ พี่น้องวันนี้ มื้อนี้นะครับ มาถ่าย บรรยากาศนะครับ ตรงนี้เป็นองค์พ่อปู่ศรีสุโธ นะครับพ่อพญานาค แล้วก็เจดีย์บ้านโศกครับ มื้อนี้ครับลูกหลาน หมอลำขวัญใจแฟนๆครับ พาพระเอกนางเอกพาศิลปิน นะครับน้องนางแดนเซอร์นะครับ มา ซ้อมโชว์ใหญ่พี่น้อง ซ้อมโชว์ใหญ่ ซึ่งเป็นโชว์ใหญ่ของถวายเจ้าพ่อพญาแล นะครับมาเบิ่งครับว่า น้องนั่นลาไปเข้าห้องน้ำ น้องไปเข้าห้องน้ำ ครับบรรยากาศการซ้อมอาสิคุคักได้จักหน่อย นะครับ เพราะว่านี่คือถือว่าเป็นการซ้อมนะครับการซ้อมโดยที่โชว์นี้จะเป็นครูเอิร์ธนะครับครูเอิร์ธกับครูผู้ช่วยน้องมาร์คนะครับเป็น คนกำกับ นะครับ แล้วก็จะมี พี่ๆศิลปิน นะครับแม่พญาน้องบาทนะครับแม่โอ๊ต เนาะอันนี้คือแม่กบนะครับอาร์ตนั่งตั้งแต่5 โมงแลงจอมืดแล้วสิทุ่มหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่ได้กลับนะครับ ไม่ครับมีความสุขกับการทำคลิป <laughs> ก็ บ่ได้มีความสุขคือจังนางเบาพื้นนะไหมครับ
ผมก็ว่าเสร็จพอดีกัน
มันก็บ่ได้คือเลยเหรอค่ะจบพอดี
เอาไปแล้วบ่อยพูดนึงไปใส่
ก็จบแล้วไหม
ไปดอนไปแล้วบ่
ไปพอดี
พอหยอกกันนะครับนี่คือกันพอหยอกกัน ยังไม่เล่นงามครับพี่น้องเปิดไฟแล้วโอ้ยครับเจดีย์บ้านโศกครับ สามารถพี่น้องมาเยี่ยมมายามลูกหลานนะครับมาเยี่ยมมายามลูกหลานแล้วก็ มาขอพรได้นะครับยามมื้อเว้นนี่ก็บรรยากาศดีดีเป็นร่มดีว่าซั่น ปีนี้ไส้แท้กันหลายยิ่งแท้กันหลาย ฝากด้วยนะครับ
เอาเด้อปอละก่อนวายย่อเหนือยังกะม่อมจอมพระคำพาน้องซ้อมตั้งยังเมืองงามยามเมืองละเมืองถิ่นอาณาชัยภูมิมหา
ติดตามพวกเราด้วยนะครับ พี่น้องเป็นโชว์ใหญ่นะครับหมอลำขวัญใจแฟนๆจัดให้พี่น้องครับจัดให้คณะเจ้าภาพเลยครับพี่นี่
เดือนหกแผ่ละแผ่ไปไพศาลประเพณีผู้หานลูกหลานได้มาน้อม ซ้อมแต่งไว้ธูปเทียนพึ่งกินสัพพสิ่งหอมเต้ามาลาเข้ากองแขน ยินเว้นเว้นละเล่น แต่ละสับลำสับพระเสียงแคนนำละอวยลำสลับก่อน
แล้วเมื่อไหร่มาจะรำพร้อมกัน เอาไหม
เฮียสู้สู้
เข้าไปใหม่
ฝากด้วยนะครับหมอลำขวัญใจแฟนๆครับ พี่น้อง ฝากกดแชร์ช่อง YouTube แมนจักรพันธ์ official ด้วยนะครับ ทีมคู่ที่เมืองหลังก็มาให้กำลังใจ นะครับพี่กำคุณ ขอบคุณเครื่องเสียงนะครับ ขอบคุณเครื่องเสียงที่เอามาซอยลูกหลานซ้อม อันนี้ครูโจ
ตอนนี้ครูโจกำลังหนาว
ซื้อหวยลาวซื้อหวยลาวโอ้ยมันยืนให้กำลังใจเด็กน้อย ไอ้ตามัตเตอร์ กับคุณครูเจตกี้ มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่ลานเพลินเจดีย์บ้านโศก อ่ะ โอเคนะครับ ประหยัดลง ไหลก่อนแบบนี้
ขอละก่อนไหวย่อเหนือยังกะมองจอมพงำพระนอนผู้ซ่อมตั้งยังเมือง